คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อกลุ่มคนที่มีอาการปวดตึงหลัง ตึงขา และตัวแข็งโดยเฉพาะ เพราะตุ๊กรู้ว่าคนตัวแข็งไม่ชอบการยืด วันนี้ตุ๊กเลยขอสอนเน้นๆเลยแค่หนึ่งท่า ท่าเดียวนี้ง่ายและปลอดภัยที่สุด ขอแค่มีโต๊ะหนึ่งตัวโต๊ะกินข้าวหรือโต๊ะทำงานก็ได้
จะเป็น
ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย หาข้อพับที่สะโพกข้างหน้า แล้วใช้สันมือทาบไว้ แยกขาออกห่างจนข้อพับสะโพกตรงกับขอบโต๊ะพอดี ให้ฝ่าเท้าหันตรงไปข้างหน้าคู่ขนานกันเป็นเลขสิบเอ็ด ขาตรง ลำตัวตรง พับลำตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย รักษาแนวหลังให้ตรง แล้วพับลำตัวมาด้านหน้าจากข้อพับสะโพก วางฝ่ามือลง สายตามองเหนือฝ่ามือขึ้นไปเล็กน้อย รักษาความตรงของหลัง แล้วลองพับตัวลงมา ดูซิว่าด้วยความตึงระดับเราจะไปได้ไกล และหยุดที่องศาไหน แล้วหยุดในองศาที่รู้สึกว่าขาตึง หลังตรง หลังยาว แล้วมาลองใส่การเคลื่อนไหวกัน พร้อมนะ ตลอดการเคลื่อนไหว ให้ข้อพับสะโพกติดกับขอบโต๊ะไว้ตลอดนะ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ออกดันมือลงยกตัวขึ้นโค้งโก่งหลัง สลับแบบนี้ไปกับลมหายใจเข้า ออก เข้ายืดอกเงยหน้าขึ้น ออกโค้งโก่งหลังมองสะดือ แล้วลองกลับมาที่หลังตรงกลาง หลังตรง ค้างและหายใจ ค่อยๆพาตัวกลับมาที่เดิม แล้วเดี๋ยวมาลองกันอีกรอบ ขาตรงหลังตรง พับตัวลงจากข้อพับสะโพก รักษาความตรงของหลัง ยืดมือไปข้างหน้า หายใจเข้า และหายใจออกลองค่อยๆเดินมือ แล้วยืดไปให้ลึกขึ้น หยุดค้างไว้ที่องศาที่เรายังสามารถรักษาลำตัวให้ตรงอยู่ได้ ระวังไม่จมลงที่หัวไหล่ แต่ให้ผลักแขนเพื่อดันตัวยกห่างออกจากโต๊ะเสมอ แล้วมาขยับสันหลังกันอีกรอบ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย หายใจออกโค้งโก่งหลังมองสะดือ สลับไปเข้าหงาย ออกโค้งคว่ำ เข้าแอนใช้หลัง หายใจออกโค้งใช้ลำตัวข้างหน้า กลับมาที่ตรงกลาง แล้วลองดูว่า จากข้อพับสะโพก เราจะสามารถยืดลำตัวไปข้างหน้าให้ตรงยาวไกลออกไปกว่าเดิมได้แค่ไหน ถ้าพัฒนาความยืดหยุ่นได้ไกลถึงจุดหนึ่งแล้ว ลำตัวของเราจะสามารถวางราบกับโต๊ะได้ แต่ถ้ายังมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ให้หยุดค้างอยู่ที่องศาของเรา เพราะสิ่งสำคัญในการฝึกท่านี้คือ สันหลังที่ได้ยืดตรงยาวจากสะโพกไปจนถึงกึ่งกลางศีรษะ และขาที่ได้เหยียดยาวตรงและตึงจากฝ่าเท้าขึ้นไปถึงสะโพก ถึงแม้แต่ละคนจะค้างในองศาที่ต่างกัน แต่ทุกคนสามารถรู้สึกและรับประโยชน์จากการฝึกได้ไม่น้อยไปกว่ากันเลย ก่อนจบคลิปวันนี้ เรามาลองดูสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับคนที่ตึง เวลาที่จะพยายามยืดตัวไปข้างหน้าไกลๆ ความตึงมักจะทำให้หลังโค้งงอ ลองปรับใหม่นะ ถอยกลับมา เน้นลำตัวสูงยาวตรง ให้ระดับสายตาอยู่เหนือปลายนิ้วไปประมาณหนึ่งฝ่ามือ แล้วค่อยๆเอื้อมไปข้างหน้าเท่าที่ไปได้ วันละนิด วันละนิด ค่อยๆพัฒนาไปจนวันหนึ่งลำตัวของเราสามารถที่จะยืดยาวแบนราบไปกับโต๊ะได้ และเมื่อร่างกายของเราเริ่มมีความยืดหยุ่น คุณจะรู้สึกสบายตัวขึ้นเยอะเลย ถ้าฝึกด้วยกันวันนี้แล้วคุณรู้สึกดี ก็ลองจัดเวลาให้กับสิ่งนี้ในทุกๆวันนะคะ อย่างน้อยก็จะได้ช่วยคลายความปวดตึงประจำวัน ไม่ให้สะสมมากจนลุกลามเป็นปัญหาใหญ่กับชีวิต ดูแลร่างกายของเราให้ดีนะคะ จะได้มีกำลังและเรี่ยวแรงในการทำงานกันต่อไป วันนี้ขอฝากไว้สั้นๆแค่นี้ แล้วมาพบกับตุ๊กได้อีกในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ